สบายดมพี่น้อ้สบายดีีอสทุกคนเพี่น้องันนี้กับมาพบกับบาซุกนะพี่น้องเนาะซึ่งไัอนี้บาซุกจะมาไขกล่องพิเศษเนาะซึ่งอันนั้นเป็นพิเศษเนาะบาบีตเต็นก้อนเต็นก่อนก็จะหา เด่นก่อนเด้อเด่นก่อนเด่นก่อนเออเด่นวัดเลยหรอมีเวลาหลักโดบคลิปถิ่มหน่อยอ๋อทำไมทำไมอ๋องเป็นคนถือกล้องให้กูใช่แต่กล้องฮะเดี๋ยวบาสุกสิไปเอาของอยู่ที่บอยโหลดบาสุกนะถึงมันอีบาสุกไปเอาจากคนส่งพนักมา มาสุกยังวะอโอ้ยแดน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 โอ้ยยังเ<ข>อาอย่างเงี้ยโดนค่ะไปคลิปใหม่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งวันนี้บาสุกจะมาใช้โดรนให้ทา่านเอฟซีเบิงเนาะซึ่ง โดนอันนี้แมนลุงเฮาซื้อห้เนาะลุงของบาซุกเห็นไหมลุงวางเนาะอยู่สหรัฐอเมริกาผู้พี่น้องเพิ่นฝากเงินมาให้ยบาซุกซื้อแล้วกัอไอ้ไอ้กี้เนาะอยู่เพิ่นซื้อให้คนละเครื่องพี่น้องเลยเชิงโดนนี่ก็ราคาอ่า1นึ่0หบาทเนาะพี่น้องลุงรับฝากมา400มันก็บ่พอเนาะแต่ว่าบาซุกเติมใส่เนาะก็ขอบขอบมุขขอบใจลุงหลายๆเด้อขอบขอบใจหลายเด้อขอบใจลุ้งวางขอบคุณเด้อที่เพิ่นคอยซัพพอร์ตตลอดพี่น้องเลยเป็นมุขคยจิ้มปลาเนาะเพิ่นอันนี้ เป็นค่อยซับพอร์ตค่อยเป็นห่วงอ่าบาซุกแล้วก็ลูกร้านเพื่อนเนาะพี่นอ้องเลยย่างาอชมะไคกันเลยเนานะพี่นอ้องนี่พี่น้องมาเบิองมาเบิองเสียงบาซุกกับไคเบิองเลยเนาะพี่นอ้องไคเบิองอยู่ใน,นอันอนเดี๋ยวผมแมน่นแมน่นท่างนี้ทา่านนี้เปิดออกมาิไอ้ประเทศหนากูทำเดียวพี่โดนโดนนี่เป็นตัวเครื่องนะั่เป็นโดนดุน dji mini เนาะพี่น้องเนาะบาซุกสั่งมา จึงโดนหันราคาหนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองหนึ่งมืนสองพันบาทเนาะพี่น้องบาวซุกหันไปสั่งน้ำหา่านก็จะเขาจะเอาน้ามันหนึ่งหมืนสี่พันเก้าร้อยบาทพี่น้องเลยม,มันถือมันจะมีกระเป๋ามีหลายอย่างเนาะแต่ว่าทางห่านเขาไปสั่งรุ่นอ่านี่รุ่นของหนึ่งหมืนสองพันเนาะพี่น้องห่านเข้าโกงเขาเนาะกับโบเป็นยังเนาะพี่น้องเนาะแตวแต่เ,เขาจะสีโกงเขากระชบไสั่งหา่านเขาจะเจืเอพี่น้องเลย ซื้อกินไม่หมดโคดกินไม่นานนะพี่น้องครับว่าได้ปลาซุกสิมกแกะออกเลยเนาะพี่น้องเนาะเป็นโดน,ดนหลุดน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะนี่ของเหรียญใหม่มีเอฟซีคอมเมนต์มาอยากให้บลาซุกถ่ายมุมสูงบานให้เบิ่งแน่เนาะไลา่ขีดเลยพี่น้องแต่ว่าบลาซุกบนท่านเนี่ยมีเงินสื่อเนาะตะกี้เนาะรุงเท่าก็ว่าเออถ้าสื่อหายมีปลาซุกสีแก้วออกมาเลยเลยหงายออกมาแม่กระสีนี่ตัวนี้น้ำแม่นบอก เป็นอยวเป็นคอยบังรีวิวมาเลยนี่พี่น้องมันวจะบินขึ้นอยู่เดลเนาะบินขึ้นแต่ว่าแก๊สติกเกอร์มันออกกันเด้อพี่น้องเด้อมันมีแบตอันเดียวนึงพี่น้องเอ้ยตัวบ้าคอยซื้อหนที่แรกะคอยจ่ายเงินไปว่าคอยว่าจะได้แบตซ้ำก่อนนะครับกระเป๋าอียางมันอีกมีหลายอย่างเนาะแต่ว่าทางหารทางหารเขาบริสัทธ์น้ำเข้ากับยางเขาพี่น้องเลย น,น,นี่พี่น่องสิบินได้สิบินมาท่านได้เนาะมันตรงอันนี้นนต้องแชเ่เบสก่อนออมะเ,เด้อบาสุกสีบาสุกกับท่านถ่ายเพราะท่านเป็นเด้อพี่น้องเด้อบาสุกสีถ่ายคลิปให้เบื้องเนธีปีหนาเนาะบาสุกฮากับ,บเบื้องที่วิวอย่น้อยเดียวอ้าวเาบสบะหมีต่ตรงเลยไปสากใหม่ได้แนี่ยสากเลยต้องเปิดเด้อกันเด้อพี่น้องเด้อ โอ้แบตปลักง่ายนะนก้อนแบตมันต้องซากแบตก่อนเนาะพี่น้องเนาะนี่เพราะว่ามันเปิดบทีสามแสดงว่าแบตบม่มีพี่น้องเอ้ยนี่ก็เป็นดีโมดะนะมาเนาะไหญมาแต่ดีโมดกับตัวเครื่องอย่างเดียวพี่น้องเลยจะสิได้เด้พี่น้องเ,อเดี๋ยวไปซื้อใหม่ได้แน่นอนอันนี้เขาก็วางง่ายๆเอาไปซื้อ ยังอันนี้ใส่อากาศมั้ยอันนี้เป็นรีโมทมันอันนี้เป็นหม่องใส่โทรศัพท์นะพี่น,อน้องเนาะแล้วก็จะบังคับจะสิเนี้ยชิบิ่งแบตในนี้เนาะว่ามันจะ,นนนนะนม,นมีหรือเปล่าถ้าได้หม่องเปิดมั้ยอ่าหม่องเปิดจะใส่อะไ้วะนี่เนี่ยตัวนี้ทำเปิดได้แบตยังขีดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ ปิดใบเนาะพี่น้องส่วนในกล่องก็มีจะแค่นี้เนาะแต่ก็สายสากสายยางมันพี่น้องเดี๋ยวมาสุขีขายให้เบิร์นมาคลิปนี้ก็สว่ามียังหลายพี่น้องเลยยางคลิปหนาห้าสิบไปป่าแต่ก็สิมาม่ทายโดนทายมุมสูงยังให้เบิ่งนได้พี่น้องเลยสองห้ามันก็นสีเดิมมีแบบว่าคลิปแบบม้วนๆขึ้นไปมากพี่น้องมีโดนบินมุมสูงตัวนี้เป็นสายสาก ยูดีไทยตีวนกระจีๆมันซะโอ้ตันนี้เป็นหัวหัวเสื่อมกับดีมดแบบซุปใส่โทรศัพท์มีไทนิงท่งไทยซีแล้วกันมีถูกถูกแบบเนาะมันอีคืบๆเนาะคนคิตตกแดดแดดมุกเทา มันปิดยังไงเดีนี้โตบินมูบันขึ้นช่วงไหนจากเมตรวะช่วงไหนสเมตรสองเมตรนึงโอ้ยก็ตามเทกูก็แมตรหนึ่งนะนี่สองเมตรจากได้จักสูงถ่ายสองร้อยสออยเมตรเอ<ๆ>อยนะก็บาจังสันเต เด้พี่น้องกับชิบเบิร์เพียงคำนี้เนาะพี่น้องพ <c oughs> ี่น้าาองบาซุกหลายองเด่นใหม่กะขอบมอุกขอบใจขอบใจลุงไดร์เเด้อลุงงวานทาั้งเออ่ทั้งอเมริกาผเป็นลุงของบาซูกี่ไหนลุงแท้ๆเลยพี่น้องเลยกับขอบมอุกขอบใจเราไดร์เลเดอเพราะว่าเราเป็นคนค่อยซับพอร์ตตลอดเนาะค่อยเป็นห่วงแบบว่าเบิ่งแง่ตลอดจะข้าวตี่กี้ก็มิตะเล่าเลยเฮ็ดเทื่ยงให้อเมริเนาะเพื่อนก็เล่าให้เด็กฝากมาสั่งให้พี่น้องเลยโทรศัพท์เครื่องก่อน เครื่องตอนบาซุกใส่แชมิตร์กะเล่าหนังสือให้เนาะบัดนี้ได้สิตอนนี้อ่านสือเองเนาะ iPhone 12ทอง i น h o n 13โอ้ยพี่น้องเอ้ยดีใจเด็กตัวนี้ก็ะิบ้ทิมนะป่นเก็บกล้องมันจะสีได้หว่ะี๋ยวบาซุกสิไปสากแล้วกัสิไปอันนั้นเนาะไปสากแบบมันเต็มกับสิมาอัปเดตหลายอย่างเนาะมันต้องอัปเดตก่อนพี่น้อง อัปเดตเฟิร์มแวร์ยังมันแล้วก็มาเทสเบิ่งมือหนานาะบมืออื่นกัมือได้มือหนึงนแหละพี่น้องมืออื่นนี่แหละเจอกัมือแรกตอนนี้นแหละไหนคลองใหม่มันสีห่าๆแน่น้อยหนึ่งน้พี่น้องเจ๊เจน้าที่เหรอวะเจ๊เจ๊น้าที่เหรอวะเออกูจะหายมึงตอนนี้เป็นค้องมึงนะกูบอกขีดตัวมันขีดตัวกูต ทุบิม้าบาทุบถิ่มก็ไปซื้อไอ้ขวด้ะบ้าดไดวินก็งกูได้ทอย่างครกวกันุนนี่กมันก็แบบมันก็สิเพราะว่าพอซุปเคยใส่โดนจักเต่อนะบว่าดุนได้มันดีเนาะก็ดุนนี่มันบมีเซ็นเซอร์อันนั้นอันนี้สับพี่น้องเลยคอคันนั้นก็บ่ได้ไพี่น้องเลยใส่มันถือเบอ่อีโด ไม่เบื่อไ่เบื่ออย่งนี้ตีหมุนของกูได้มาของตลาดก็เจอกูเสียเงินฟรีไปเท่าไรบาทเท่าไรกรีบบึกซากูก่อนคือสซอร์ไพรส์พวกกีบทางหานเขาบดสื่อตรงน้ำหักยางเขาแทนที่มันเสีได้กล้องยังไๆเบื้องคลิปกับเทเดียบเจ้าบ้าเจ้าบาโดนเนียงหันมันอันนี้อยู่พี่น้องโดนหันมันได้รุ่นหลุนติดตามเขาสั่งอยู่แต่ว่าบัตรอันน่ะกองแถมมันห่ะ ก็จะคือเบิ่งในคู่อันนั้นกจะสร้างตัวบะมี่ค้องแถมให้เห็นดิแต่ว่าคขาราคาตัวคองแถมมามาขายก็ราขากืมอ้หมื่นสองเขาเข้ามาเขาให้เ้าโอนหมื่นสี่หมื่นหาหมื่นหาพันาอะไรกำไรเป็นอะไรบุดจริงใจเนาะก็ยังเขาจะพีน้องเลยก็ตัวละด้วพีน้ย อ้าจะขึ้นกูเคสลนองเฉี่ยไปกอาป้านี่แปลูกผักปลูกผักโอ้ยักุกไปกินนะหมักม่วงฮะายพี่น้องขอบม่ขอบใจลงกไรๆเด้อเราฝากมากท่านขอบใจเราแต่ตอนตะกี้นะเพราะมันมีโอกาสจะสั่งพี่น้องน่าฝากมากหลังใจเฮงนะน้องเงินนะนไปสั่งเอาไปกินนะเอาออกมาสุดอบป้นนี่ด้นูไดกันคีบบอลลกเป็นปีกับบลลกีสิบไปสิบมาเอาสายตากูมองมานะ กูจะเอาไปสาดก่อนไม่ฮะอัปเดตเฟิร์มแวร์มื่อื่นเจอกันพี่น้องมื่อื่นไปตั้งแคมป์ปะไปบ่ขขึ้นเอสส่วนไปไฟกับโบไปพี่น้องเลยส่วนไปกินข้าวป้าผู้ใดกับโบไปไปชาคลิปจะไปกับไฟไปผู้เดียวกันบ๊ายพี่น้อง